สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่ครับวันนี้นะครับก็คุณยาย่านะครับก็มา ขอพร
กับเรานะคะเราจะมาไหว้อีกครั้งหนึ่ง นะคะเมื่อประสบความสำเร็จขอให้ช่อง
ขอพรปู่นะครับในขณะนี้นะครับ
นะคะได้ประสบความสำเร็จในการผ่านกฎของช่อง YouTube นะคะได้มีรายได้จากช่อง YouTube นะคะแล้วก็ขายชาที่อยู่อเมริกาได้ชามาดีพีชนะคะชามาดีพีชอยู่อเมริกานะคะมีขายแล้วนะคะ ขอความกรุณานะคะซื้อชากับอาจารย์ธัญรัตน์ด้วยนะคะขอให้ FC นะคะ FC รู้จักช่องกกอก station ขอให้ FC ได้ซื้อชาจากช่องกกอก station ด้วยนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ FC ทุกท่านค่ะที่ อนุเคราะห์นะคะที่รู้จักกับกกอก station นะคะขอให้กกอก station นะคะทำช่อง YouTube ได้ผ่านรายได้นะคะขออย่าได้มีอุปสรรคในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ราบรื่นนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำ YouTube และขายชาได้เท่านั้นค่ะขอพ่อปู่จงมารับเอาเครื่องไหว้ของเราในวันนี้ด้วยเถิด เราไหว้คู่กันกับแม่ดากกอกนะคะแม่ดากกอกก็แม่ดา เป็นช่อง YouTube ของเรานะคะเป็นเพื่อนกันก็มาไหว้ร่วมกัน มาไหว้ร่วมกันนะคะแม่ดาก็มีข้าวมีน้ำ มีขนุนนะคะมาหนุนนำเป็นผลไม้ที่มาร่วมกันไหว้นะคะไหว้คู่กันขอพรเหมือนกันค่ะ
ขอพรเหมือน
ขอพรด้วยกันนะคะ
ขอพรให้ลุงพลป้าแตนจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
แล้วก็
ชุมชนกกอกเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
แล้วก็ขอพรให้ลุงพลป้าแตนผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยดี นะคะขอให้ FC ที่อยู่ กกอก แล้วก็ใกล้หมู่บ้านใกล้เคียงขอให้ชาวบ้านที่อยู่กกอกและหมู่บ้านใกล้เคียงจงมีแต่ความสุขความเจริญจ้าขอให้ FC ที่อยู่ไทยและต่างประเทศมีความสุขความเจริญด้วยค่ะ สาธุ ขอพ่อปู่จงรับไหว้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอพ่อปู่
station
ค่ะ
ครับ
ขอพ่อปู่มารับไหว้ด้วย
station อันเดียวกันบ่
หนูนาพาไปเบิ้งค่ะ พาไปเบิ้งนั่นเบิ้งนี่ค่ะพาไปเบิ้งไม่ได้จับกบอยู่กันหน่อยนี่
นี่นะครับก็กกอก station นะครับก็มาขอพรนะครับขอให้ทำ YouTube นะครับ แล้วก็ขายชามาดิพีชได้ นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับขอพรให้ประสบความสำเร็จในการทำ YouTube แล้วก็ทำ ขายชามาดิพีชนะครับนี่นะครับ
ให้กับอาจารย์ค่ะ อาจารย์ที่อยู่อเมริกาค่ะ เป็นสายบุญ สายบุญร่วมกันกับอาจารย์นะคะไหว้กับไหว้ให้องค์ไหว้ขอพรองค์ปู่พญานาคในการทำช่อง YouTube ให้ไม่ให้มีอุปสรรคนะคะ ขอให้สร้างรายได้ได้นะคะขอให้คลิปที่ติดเหลืองหรือว่าคลิปที่มีปัญหานะคะ นะคะให้ผ่านไปด้วยดีนะขอให้ YouTube เราผ่านกฎ YouTube ทุกอย่างนะคะแล้วก็ขอให้อาจารย์ที่อยู่อเมริกาขายชามาที่พีชได้ค่ะ ค่ะ มีชามาดิพีชขายที่อเมริกาแล้วนะคะฝาก FC ทุกท่านนะคะซื้อชากับอาจารย์ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่อยู่อเมริกาก็สั่งกับอาจารย์ได้เนาะ
ค่ะ
ก็สะดวกกับการซื้อการส่งนะคะ
สมมติว่า FC พี่ฮันนี่อยู่อเมริกาใช่ไหม อยากสั่งซื้อชามาดิพีชแล้วก็ให้เครดิตกับพี่ฮันนี่ได้เหมือนเดิม ไม่ใช่เครดิตเข้ากับอาจารย์นะคะ คือสั่งซื้อชามาดิพีชที่อเมริกา แล้วก็บอกว่าเอาให้เครดิตกับช่องฮันนี่สีกกอกนะ ให้เครดิตกับช่อง
ต้นฮักกกอก
ให้เครดิตกับช่องอื่นๆอื่นๆบ่าวนกกกอก แต่ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันกับชามาดิพีชของคุณรัชนีค่ะ เป็นชามาดิพีชที่คุณรัชนีส่งไปให้อาจารย์ที่อยู่อเมริกา
คุณรัชนีไปเปิดตลาดตรงนั้น
ค่ะ เป็นชาของคุณรัชนีนะคะ
ใช่
ขายที่อเมริกาแต่ว่าซื้อในช่องของซื้อในนามของอาจารย์ธัญรัตน์แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นก็มาหา YouTube ที่ท่านให้ได้เครดิตเหมือนเดิมค่ะ
พูดง่ายๆคืออาจารย์ไปเปิด
เปิดแทน
ไปเปิดแทนตรงนั้นสินค้าค่ะ ไปเปิดค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆว่าไปเปิดเขาเรียกอะไรนะ
ทำตลาด
เปิดตลาดไปตีตลาดตรงนั้น
ค่ะเป็นตลาดให้ค่ะ
ค่ะ เป็นตลาดให้เป็นตลาดกลาง
ค่ะค่าคอมมิชชั่นก็ตกมาที่ YouTube ที่
ทุก
ที่ให้เครดิตค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ให้เท่ากันนะคะ ให้เท่ากัน
ให้เท่ากันนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ FC ที่อยู่ต่างประเทศก็สั่งได้นะคะ
FC นะครับ ที่อยู่ต่างประเทศก็สั่งได้นะครับ
ในการจัดส่งนะคะ เพราะว่ามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่อเมริกาแล้วค่ะ
มีตัวแทน
เป็นชาเดียวกันกับของคุณรัชนีเป็นชาของคุณรัชนีเลยค่ะ
นะคะ ก็คือสินค้าเรารองรับอยู่ที่อเมริกาแล้ว ไม่ต้องลำบากจากไทย
ค่ะ
สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะ ใกล้ค่ะ
YouTube ที่ท่านให้เครดิตก็ได้ตังค่าคอมมิชชั่นเท่ากันค่ะ
ที่ YouTube ที่อยู่ที่ประเทศไทยก็ได้เครดิตเหมือนกันนะคะ ก็ได้ค่าคอมเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ จะสะดวกสบายขึ้นนะคะ จะสะดวกสบายในการจัดซื้อจัดหาค่ะ แล้วก็สั่งก็เหมือนกับที่เราสั่งจากประเทศไทย แล้วก็ได้รับจากประเทศไทย สั่งจากอเมริกาก็ได้รับจากอเมริกา
ค่ะ
แต่เป็นสินค้าตัวเดียวกัน
ค่ะของ
บริษัทเดียวกันนะคะ
ของคุณรัชซื้อจากคุณรัชนีไปไว้ที่อเมริกาเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนว่าเราไปเปิดไปตีตลาดตรงนั้น
ค่ะ
ค่ะไปตีตลาดตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายที่อเมริกาอ่ะพูดก็ถ้าพูดแบบในภาษาไทย
ค่ะ เดี๋ยวมีไลน์ ID ให้นะคะ
ค่ะ
จะข้อชมในช่องกกอก station ก็จะตึงข้อความไลน์ ID ของอาจารย์ธัญรัตน์ให้นะคะ ต่อไปนี้ในไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ FC ที่รักค่ะต้องการ
นี่นะครับก็ ที่อเมริกาก็มีนะครับ ตัวแทนขายชามาดิพีชด้วยนะครับ ในขณะนี้นะครับ มีตลาดตรงนั้นแล้วนะครับ ใครที่จะสั่งนะครับ ก็สั่งชานะครับมาดิพีชก็สั่งได้นะครับ โดยผ่านช่องต้นฮักกกอกนะครับ แล้วก็ทางคุณรัชนีก็จะจัดส่งไปให้นะครับ ก็เมื่อสั่งมาแล้วก็บอกนะครับว่าให้เครดิตกับช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ เพื่อที่ต้นฮักกกอกนั้นจะได้มีรายได้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ ขอลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ